วันนี้นะครับ คนที่เล่นดอเก่งอย่างผม ก็จะมา เอ่มเล่น The Hunt กันให้จบนะครับ ก็ขอให้เล่นให้จบสักทีนะครับ ก็ก่อนที่มันจะหมดกิจกรรมไปเด้อ ก็อยากได้นะครับ อยากได้บ้างนะครับ เพราะเรายังไม่ เฮ้ย มีคนผ่านด้วยนะครับโอเคเราไปเข้าลิฟต์กันเลยดีกว่านะ เอาเราเข้าลิฟต์กันเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอา เราไปเข้าลิฟต์กันเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ จะมีคนมาเข้ากับเราหรือเปล่า ไม่มีคนสักคนเลย เข้าเลยดิ คนนี้อ้าว อีเก วันนี้นะครับ เรามาอยู่กับเบคอนสองคนนะครับ เย้ <laughs> วันนี้เราจะมาเล่นให้เต็มที่นะครับ อืม ก็เปิดเสียงไม่สุดแล้วกันเดี๋ยวหูแตกนะครับ อ้าว The back door นะครับ The back door ใช่ไหม The back door The back door นะครับ อันนี้เราเอากุญแจก่อนเด้อ น่าจะมีของ ไม่มีของเลยนะครับ มีแต่เหรียญนะ เปิดประตูไปก็จะเจอ หนึ่งสวิตช์นะครับ อื้อหือเสียง ก็อยากได้ เอ้ย น้ำยาทองนะครับ น้ำยาทองนะครับ
ไฟไข่ไม่เห็นไข่
น้ำยาทอง
ไปนั่งหน้าร้าน
อันนี้
โอ้โหไปเจอไปนั่งหน้าร้าน
จ้าจ้า จ้า จ้า
ไปลุกขึ้นมา
ตาย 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 ตายจ้า รอดได้ไงวะ รอดได้ไงอ่ะ อุ้ย โดนสอยหลัง อ่า มีให้เปิด มีให้เปิดอันนี้นะครับ
เอาที่เหลือเอาไฟมา
อยู่ไหนอ่ะ
ถอนทำไมอ่ะ ไม่ต้องถอนเออถอนเออถอนสิ
มองไม่เห็น โอ้ เวลา เวลาเพิ่ม โดนลดเวลาไปแล้วนะครับหนึ่งอุ้ย โอเกลียดห้องนี้ อุ้ย ตัวอะไรอะ ลูกแมน ลูกแมน ตู้ ว้า What what got your time this time? อู้นี่คือบิด คุณโดนบิดฆ่าอีกครั้ง นี่คือการ It attack everyone if can find เนี่ยมัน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 โด now maybe try a little next time. You be black see you then. ไม่ อุ้ย เกือบผ่านอยู่แล้วว่า ว้า <sighs> เราจะผ่านไปกับเขานะครับทุกคน อ้าว ตาย ทำไมตายวะ
ฟ้า
โอเค ค่อยมาต่อคลิปใหม่แล้วกันนะ จะลองเล่นก่อน